เปิดตำนานประวัติจริงของนาจา โดยนาจานั้นเนี่ยครับในการ์ตูนมหาศึกเทพชนเทพก็จะเป็นอีกหนึ่งเทพที่ได้ต่อสู้ในศึกอโพคาลิปนี้เช่นกันนะ คู่ต่อสู้ของนาจาก็น่าสนใจด้วยครับ เป็นเทพีแห่งสงคราม เทพีมอริแกนนั่นเองครับ แต่ก็นะครับผมต้องใช้เวลาเหมือนกันนะผมกว่าที่นาจาเนี่ยจะได้ออกโรงต่อสู้นะครับ การต่อสู้ของนาจาเนี่ยจะเป็นคู่ที่สี่นะครับ โดยสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยเพิ่งจะจบคู่ที่สองไปนะ <laughs> มันก็ต้องแบบโหต้องมีคู่ที่สามมาคั่นก่อนนะผมคู่ที่สามจบเนี่ยกว่านาจาจะได้ออกโรงต้องใช้เวลากันสักพักหนึ่งนะ แต่นั่นนะครับผมก่อนที่นาจาในการ์ตูนเทพชนเทพจะออกโรงนะครับ เรามารับชมเรื่องราวประวัติของนาจากันก่อนดีกว่าครับว่านาจาคนนี้เนี่ยมีเรื่องราวความเป็นมาเป็นไปยังไงกันบ้างนะครับ เราก็จะเล่าเป็นแบบภาพรวมสรุปย่อๆให้ในคลิปนี้นั่นเองครับตำนานนั้นต้องบอกว่าเป็นกึ่งเทพกึ่งมนุษย์นะครับ ก็คือเดิมทีเนี่ยมีชาติกำเนิดเป็นมนุษย์ แต่ก็ได้กลายเป็นเทพในภายหลังนั่นเอง นาจานั้นเป็นบุตรของแม่ทัพหลี่จิ้ง และมีแม่ชื่อว่านางอิน โดยแม่ของนาจาเนี่ยตั้งครรภ์ถึง สาม ปี หก เดือนเลยทีเดียวเชียวครับ แล้วพอคลอดออกมาเนี่ยนาจานั้นก็ดันเป็นลูกแก้วกลมๆลอยอยู่กลางอากาศกันซะอย่างนั้นครับทำเอาตอนแรกพ่อนี่ก็ตกใจอย่างมากนะครับผมคิดว่าเป็นปีศาจนะครับอ่ะแต่พอพ่อฟันลูกแก้วไปเนี่ยก็ปรากฏว่าพบลูกชายที่สุดแสนจะน่ารักอยู่ด้านในนะหลังจากนั้นเทพไทยี่เจริญก็มารับนาจาเป็นลูกศิษย์แล้วก็เริ่มที่จะสอนวิชาเซียนต่างๆนานาให้กับนาจาเรื่องพลังและอาวุธของนาจาเนี่ยนาจานับว่าเป็นเทพนักรบที่มีความเก่งกล้าสามารถมากครับผมอาวุธที่นาจาใช้ก็ทรงพลังกันแบบสุดๆครับมีห่วงจากฟ้าเป็นห่วงวิเศษที่จะใช้ขว้างปาโจมตีใส่ศัตรูได้มีหอกเพลิงที่สามารถใช้ไฟทำลายล้างใส่ศัตรูได้อย่างรุนแรงมีวงล้อไฟติดเอาไว้ใต้เท้าทำให้นาจานั้นสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้อย่างรวดเร็วมีผ้าคลุมสีแดงเป็นผ้าศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถใช้รัดพันศัตรูก็ได้หรือเอามาใช้ป้องกันตัวนาจาเองก็ทำได้ด้วยเช่นกันวีรกรรมในตำนานของนาจานั้นก็จะประกอบไปด้วยการต่อสู้กับอ๋องโจนาจานั้นได้เข้าร่วมรบเคียงข้างถังไท่กงและกองทัพของพระเจ้าโจอู้หวางเพื่อทำการล้มล้างราชวงศ์ซางอันชั่วร้ายนาจานั้นเป็นแม่ทัพเด็กที่มีความกล้าหาญอย่างมากสามารถต่อสู้กับแม่ทัพและปีศาจได้หลายตัวอีกหนึ่งวีรกรรมของนาจาคือการสังหารเทพมังกรแห่งทะเลตะวันออกครับคือนาจาเนี่ยเป็นเด็กที่แบบมีความซุกซนนะครับวันหนึ่งเนี่ยนาจานั้นไปเล่นน้ำที่ทะเลด้วยความซุกซนของนาจานาจาก็ได้ฆ่าทหารทะเลโดยไม่ตั้งใจครับทำให้เทพมังกรเนี่ยคือโกรธมากนะเทพมังกรนั้นก็ได้ส่งลูกชายอย่างอ้าวปิงมาต่อสู้กับนาจาแต่ผลปรากฏเลยคือนาจาเนี่ยครับได้ฟาดโจมตีใส่อ้าวปิงองค์ชายมังกรซะจนตายไปเลยครับเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยนำมาสู่การขัดแย้งกันครั้งใหญ่เลยครับระหว่างนาจาและเทพมังกรนะ นาจาเองก็รู้สึกสำนึกผิดเสียใจกับสิ่งที่ตัวเองทำไปครับและเพื่อเป็นการปกป้องชาวบ้านไม่ให้ชาวบ้านผู้บริสุทธิ์ต้องรับผลกระทบจากการทำผิดของตัวเองนาจานั้นได้ทำการเสียสละชีวิตตัวเองเพื่อเป็นการไถ่บาปนั่นเองครับแต่ในเวลาต่อมาครับอาจารย์ของนาจาไทยี่เจินเหลินนั้นได้ใช้ดอกบัวสร้างร่างกายใหม่ให้กับนาจาโดยร่างใหม่นี้เรียกว่าร่างบัวทองทำให้นาจานั้นเนี่ยก็มีความเก่งแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมไปอีกครับและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานั่นแหละครับทำให้นาจานั้นได้กลายเป็นเทพนักรบแห่งสวรรค์นั่นเองนะนาจานั้นถึงแม้ว่าพื้นเพแล้วเนี่ยจะเป็นเด็กแก่นซ่าหัวรั้นมีความเกเรนิดๆเนี่ยครับผมแต่ภาพรวมเนี่ยก็ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรอยู่แล้วนะครับคือเขาเป็นคนที่มีความกล้าหาญมีความยุติธรรมรักประชาชนต่อต้านความอยุติธรรมครับและก็พร้อมที่จะเสียสละตัวเองเพื่อส่วนรวมอีกซะด้วยและถ้าพูดไปถึงวรรณกรรมไซอิ๋วเนี่ยตัวนาจานั้นก็เคยปะทะต่อสู้กับซุนหงอคงด้วยนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ตัวนาจาเนี่ยจะอยู่ในกองทัพสวรรค์ที่ซุนหงอคงนี่ครับผมไปเปิดศึกถล่มสวรรค์นั่นเองครับซึ่งนี่แหละครับผมหงอคงคือมันโคตรโหดโคตรโกงนะ ถึงแม้ว่านาจาจะมาต่อสู้ร่วมกับเทพอื่นๆยังไงก็ตามทีครับสุดท้ายแล้วนาจาก็ต้องพ่ายแพ้กับซุนหงอคงไปอยู่ดีนะนาจาเนี่ยต้องบอกว่ามีถิ่นกำเนิดแบบหลากหลายนะครับผมอ่ะเป็นทั้งตำนานพื้นบ้านด้วยมาจากลัทธิเต๋าด้วยมีความเชื่อได้รับอิทธิพลมาจากเทพฮินดูอีกซะด้วยนะเมื่อพูดถึงนาจาแล้วเราก็ต้องขอแวะนอกเรื่องไปพูดถึงนาจาแอนิเมชันกันอีกสักนิดหนึ่งครับผมหลายๆคนน่าจะพอทราบน่าจะพอได้ยินข่าวกันมาแล้วใช่ไหมครับว่านาจาแอนิเมชันเนี่ยทั้งภาคหนึ่งภาคสองนี่คือได้รับความนิยมสูงมากครับผมคนชอบเยอะมากครับและภาคสองนี่คือรายได้ถล่มทลายครับขึ้นชาร์ตกลายเป็นแอนิเมชันที่มีรายได้สูงที่สุดในโลกเรื่องหนึ่งไปแล้วนะโดยเนื้อหาในแอนิเมชันเนี่ยอ่ะมันก็จะมีการดัดแปลงเนื้อหาบ้างบางส่วนนะครับผมตัวละครหลักเนี่ยอ่ะมันก็มากันครบนั่นแหละครับตามตำนานของนาจานะเพียงแต่ว่าบทบาทของแต่ละตัวละครเนี่ยมันจะแตกต่างจากเดิมนั่นเองครับผมถูกดัดแปลงให้เข้ากับยุคสมัยถูกดัดแปลงเพื่อให้มันมีข้อคิดถูกดัดแปลงเพื่อให้มันมีความสนุกสนานมากขึ้นอะไรก็ว่ากันไปครับอย่างเช่นความสัมพันธ์ระหว่างนาจาและอ้าวปิงเนี่ยถ้าตามความเชื่อตามนิยายตามตำนานแล้วเนี่ยนาจาเนี่ยเขาสังหารอ้าวปิงใช่ไหมครับแต่ในแอนิเมชันเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับให้ตัวนาจาเนี่ยมาเป็นเพื่อนกับอ้าวปิงนะครับแล้วสองคนนี้เนี่ยก็ร่วมมือกันเผชิญหน้าต่อสู้กับความอยุติธรรมนะครับก็เรียกว่าเป็นการดัดแปลงบทบาทที่แบบว่าโคตรเท่แล้วก็โคตรเฟี้ยวอะนะต่อมาคำถามที่น่าสนใจนาจานั้นมีตัวตนอยู่จริงไหมครับก็ต้องบอกว่านาจานั้นเนี่ยไม่ได้มีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์หรอกนะครับนาจานั้นเนี่ยเป็นเทพที่ถูกกล่าวขานในเชิงของตำนานในเชิงวรรณกรรมในเชิงนิทานในเชิงลัทธิต่างๆนานาเนี่ยมาผสมรวมๆเข้าด้วยกันนั่นเองนะก็ตามนั้นนะผมมันก็เหมือนกับเทพอีกหลายๆองค์นั่นแหละครับที่เป็นความเชื่อที่เป็นยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ที่เป็นที่เคารพบูชาทางจิตใจนั่นเองครับแต่นั่นแหละครับเทพหลายต่อหลายองค์นั้นเนี่ยครับไม่ได้มีตัวตนไม่ได้มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์จริงๆนั่นเองอะนะ